สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองเล่น MadOut2 Big City Online ดูนะฮะ เข้ามาแล้วนะฮะ เราจะ เดี๋ยวคลิกขวาเป็นการเลือกอาวุธ Optimize ยังไงนี่ ถือ AK อยู่ เบสอ๋อใช้ลูกกิ้งเพื่อเลือกมันคืออะไรเนี่ย มีส่งรถด้วย <laughs> ถ้าเดินถ้าวิ่งถ้าเดินมัน เราวิ่งได้ไหมหรือว่านี่คือวิ่งละ <laughs> ถ้ากระโดด ถ้ากระโดด คือนี่คือมันเล็ง แล้วเมาส์ไม่จะมาโผล่เอารถมาแล้วขึ้นไง F อ๋อกดตัว F ขึ้นรถเนี่ย แล้วยังไง เอาไม่ใช่กดตัว F คือ free camera มีโหมด free camera ให้ด้วยว่ะ <laughs> นี่ดูหน้าตัวละคร แล้วขึ้นรถยังไงนี่ กด ขึ้น กูจะขึ้น ไอ้เหี้ยทับเปิดประตู ไอ้เหี้ยขนลุก อะไรเนี่ย ฝูงชนนี่ว่า เราจะหาอะไรทำได้บ้างวะเนี่ยในเกมนี้อะไรที่มันบันเทิงบันเทิง เดี๋ยว มึงเปลี่ยนกลับเป็นตอนเย็นอย่างนี้เลยอะคิดอยากจะเป็นตอนเย็นก็เป็นพรึบอย่างนี้เลยอะ ขับตั้งนานไม่ถึงจุดหมายสักทีวะเนี่ย ดูแมปยังไงวะ เดี๋ยวนะ <laughs> พรึบอย่างนี้เลยอะ อะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ไก่น่าดูเลย โอ้คนเยอะแยะเลย สวัสดี สวัสดีพวก เดี๋ยว มึงควักปืนออกมาทำไม <laughs> กันช็อป หมัด โอ้โห เดี๋ยว โอ้ยอยู่ในไม่ยิง What You soft I will kill you <laughs> what the fuck โอ้ยตก เดี๋ยวไม่มีคาราเต้ด้วยต่อยต่อย ต่อย มีการคอ เอาเหี้ยเอายิงกูเฉยเลยเอา คุยเลยเนี่ย เอาได้อยากประกาศศึกใช่ไหม อยากประกาศศึกได้ประกาศศึกเอาเลย เอา โอ้ยเปลี่ยนกระสุนถ้าเปลี่ยนกระสุนเมื่อกี้วะ เอเคนะเอาตายไปกันแล้วมึง เอา ไปไหนแล้ววะ ยิงแม่ง <laughs> เป็นคนนักเลงอะ สัตว์ <laughs> เวยอะไรเวยอะไรที่ยิงกูไว้มึงไอ
Tango down.
ตาย ตาย อีเหี้ยยิงกูแม่งหัวแดงเพราะงี้นี่เองแม่งไปฆ่าคนอื่นเขา ทำไมชื่อตัวละครแม่งต้องเป็นชื่อ PC ตัวเองด้วยวะ มันนั่งได้ไหมเนี่ยนั่งก็ไม่ได้ด้วย <laughs> เกมแม่งโคตรจี้เลยโหมดออนไลน์แม่งมีแค่นี้ใช่ไหมยิงกัน โอเคพอดีกว่า ลองไปดู mission นะ มีปืน มีเพื่อนร่วมงานแม่ง เนี่ยอยู่ไหนเอ่ย โอ้โหเหี้ยมึงโคตรไกลเลย โอ้โห แล้วรถก็ไม่ได้เร็วอะไรเลยนะ คือแบบ จากที่ลองขับรถมาเมื่อกี้ การที่เราจะไปอีกเมืองได้นี่แม่งขับรถนานมากเลย เอาเป็นว่า จบดีกว่าครับ